สวัสดีนะคะ กลับมาพบโลกของการดูดวง วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงประจำวันศุกร์ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือกดกระดิ่งกิ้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 งกดติดตามได้หรือกดเพิ่มเพื่อนหัวใจตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะ exclusive สุดๆนะคะ ติดตามเพจได้นะคะ หน้าเพจก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันได้เนาะ วันนี้นะคะเราจะดูดวงผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบเป็นตัวแทนของท่านนะคะ ก็ขอให้ท่าน Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าวันศุกร์จะสุขสมหวังตามชื่อหรือเปล่านะ ใบแรกจ้า ใบที่2จ้า 3 ค่ะ 4 ค่ะ เอาใบนี้เหมือนกัน 5 จ้า ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์โชคดีมีชัยนะคะ วันศุกร์ใบแรกค่ะ โอ้ 3 ไม้เท้า 10 ถ้วย อัศวินถือดาบ 6 ถ้วยนะคะ สุดท้ายชวบ กงล้อโชคชะตานะคะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ให้ใบนี้นะคะ คะแนนเต็ม 10 นะคะ คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป 6 คะแนนจ้า อย่างแรกนะคะ ต้องการันตีให้กับผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ชาวคเณชาพลานทุกท่านนะคะ คุณจะมีความสุขภายในครอบครัว 100% และที่สำคัญเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะมีแผนได้ไปเที่ยว ได้เป็นแบ็คแพคอาจจะไปสัมผัสทะเลหมอก หรือว่าสัมผัสของต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ หรือได้บินไปต่างประเทศ หรือว่าได้ไปแบบว่าล่องเรือกินข้าวชิลๆสบายๆนะคะเนื่องจากนะคะคุณมาติดไพ่ครอบครัวตั้ง2ใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่6ถ้วยกับไพ่10ถ้วย ไพ่ตัวนี้ค่ะ เป็นไพ่การันตีที่ว่าครอบครัวคุณกำลังจะมีเรื่องดีต่อใจนะคะ ใครที่เคยถามอาจารย์ตลอดเวลาว่าอาจารย์คะหนูอยากตั้งครรภ์เนี่ยมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ไหมคะ ตอบเลยนะคะว่ามีเกณฑ์การตั้งครรภ์สูงถึง 90% นะคะ Congratulation ด้วยนะคะสำหรับสาวกที่เกิดวันศุกร์รวมถึงใครที่เกิดวันศุกร์กำลังลังเลอาจารย์คะหนูจะได้ไปสมัครงานหนูจะได้งานทำก่อนสิ้นปีไหมคะ ตอบเลยนะคะว่าคุณได้งานทำก่อนสิ้นปีแน่นอน อาจารย์ฟันตรงจ้า ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าคุณได้งานทำก่อนสิ้นปี เพราะว่ามันเป็นไพ่ครอบครัวมีความสุขมีเรื่องของการได้เฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ใบอีกนิดนึง ถ้าคนเกิดวันศุกร์ไม่รู้จะเสี่ยงโชคอะไรนะคะ ให้ซื้ออายุคนในบ้านเช่นโอ้ใกล้ถึงวันเกิดเขาแล้วซื้ออายุเขาหรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวอะไรเลขใกล้ตัวจะมาให้คุณซื้อตรงนั้นนะคะ ก็จะดีมากๆสำหรับตัวคุณเองเนาะ และที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ครึ่งปีหลังมาคนเกิดวันศุกร์ไม่ค่อยมีความสุขดังชื่อสักเท่าไหร่นะคะ เขาเรียกว่าหมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตทำงานแบบตากตำนะคะ บางท่านอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้บอกได้เลยว่ามีอะไรที่ค่อนข้างหนักอกหนักใจเกิดขึ้น แต่ไพ่กงล้อโชคชะตาเกิดขึ้นแล้ว อาจารย์ซันคเนชาพลันการันตีนะคะ พฤศจิกาธันวานะคะ คุณจะได้รับเรื่องดีต่อใจดีต่อความรู้สึก จะมีคนมาโอบกอดท่านและทำให้ท่านรู้สึกอบอุ่นใจ หนาวนี้ไม่ต้องกอดหมอนข้างค่ะ หนาวนี้มีคนกอดแน่นอนจ้า แต่ขอนิดนึงนะคะ หนาวนี้มีคนกอดนิดนึง แต่ขอแค่เรื่องเดียวคือท่านได้ไพ่3ไม้เท้า บางทีมีคนมาแอบอิงแอบกอดท่าน อาจจะมีในลักษณะของคนที่เป็นปากหอยปากปูปากกามานินทากาเล อุ้ยจุดจัด ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เอาหูไปนา เอาตาไปไล่นะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ความสุขอยู่ที่ปากคนนั้นคนนี้นะคะ รวมถึงถ้ามีใครมาอาบูรินจี้ หรือว่ามีคนบูลลี่ หรือว่ามีใครใส่ร้ายป้ายสีไม่ต้องปะทะนะคะ เขาเรียกว่าอย่าเอามืออันมีค่าของท่านไปจับกับเศษหินเศษปูนเศษกระเบื้องนะคะ บอกได้เลยว่ามันเปรอะจ้ะและมันไม่มีประโยชน์สำหรับตัวท่านเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยมันเหนื่อยเหลือเกิน หนูจะดวงเปิดสักทีได้ยังคะอาจารย์ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบบอกได้เลยนะคะว่าดวงคุณกำลังจะเปิด ขอให้คุณอดทน แล้วก็มีคำว่าฮึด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  มีรอยยิ้มแน่นอน 1,000,000% อาจารย์ซันการันตี และใครที่บอกเลยนะคะว่าหนูโดนใส่ร้ายตลอด หนูโดนว่าร้าย หนูโดนเอาเปรียบตลอด หนูจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้ไหม ฟันตรงอีกหนึ่งเรื่องค่ะว่าผ่านพ้นวิกฤตแน่นอน 1,000,000% เพราะวันนี้ไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์ค่อนข้างที่จะ lucky in love มากๆ แล้วก็ lucky in game เพราะว่าสิ่งที่เจอเกิดขึ้นมันมีบทพิสูจน์มาเป็นหลายๆเดือนก่อนหน้านี้แล้ว และบทพิสูจน์นั้นกำลังจะจบลง และอย่างที่บอกว่าฟ้าหลังฝนจะสวยงามเสมอจ้า ส่วน signature ในการทำบุญนะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ให้คุณกราบคุณพ่อคุณแม่ขอพรกับผู้มีพระคุณนะคะ หรือนำของขวัญไปสวัสดีปีใหม่ผู้มีพระคุณก็ได้ เพราะว่าอีกไม่กี่อึดใจก็จะปีใหม่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าแนวทางความรวยคิดอะไรไม่ออกให้ซื้ออายุคนในบ้านเป็นหลักและท่านก็จะมีความสุขนะจ๊ะ วันนี้คนเกิดวันศุกร์สุขสมชื่อจ้า บอกได้เลยว่าสุขสมชื่อนะจ๊ะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า